พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรุงอิสลามบัดแม้ว่าปัจจุบันจะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงเกิดขึ้นทั่วไปในโลกอันเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกระนั้นก็ยังไม่มีที่ใดที่ประสบภัยพิบัติที่มีอำนาจทำลายล้างเยี่ยงที่ประชาชนชาวปากีสถานต้องเผชิญจากอุทกภัยมรสุมครั้งใหญ่นี้ข้าพเจ้าและพระราชินีเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่อุทกภัยที่เกิดขึ้นในปากีสถานครั้งนี้ได้สร้างความสูญเสียอันใหญ่หลวงมีผู้เสียชีวิตนับพันคนและประชากรนับล้านล้านคนได้รับผลกระทบความเสียหายอย่างรุนแรงรวมทั้งจากการที่พื้นที่หนึ่งในสามของประเทศอยู่ในภาวะจมอยู่ใต้น้ำโศกนาฏกรรมเยี่ยงนี้ยิ่งทำให้ข้าพเจ้ารำลึกถึงความทุกข์ยากแสนสาหัสที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของปากีสถานเมื่อครั้งก่อนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของข้าพเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้าเป็นผู้แทนพระองค์เชิญสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปมอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านและประชาชนชาวปากีสถานผู้ประสบความทุกข์ยิ่งจากภัยพิบัติครั้งนี้ทั้งขอให้ท่านทั้งหลายได้เริ่มการฟื้นฟูได้โดยเร็วอันเปี่ยมด้วยพลังและความเชื่อมั่นพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว